สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ พามาเก็บมะม่วงบ้านแม่ค่ะ นี่นะคะ โอ้ยมีรังมดแดงด้วย สวนสุดยอด อันนี้มดแดง น่าจะเอาไปแกงนะ แต่มดแดงในหมู่บ้านในบ้านห้าม ห้ามเก็บมัน กระดาษตัวสแกนอยู่หน้ารถเลยค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศ สดชื่น ยามเย็นมะม่วงมะม่วง มีต้นนี้ด้วยนะคะ เข้าไป ต้นมะพร้าว สุดยอดค่ะ เดี๋ยวพามาเก็บมะม่วงค่ะ อยากกินมะม่วงเปรี้ยว เดี๋ยวก่อนพาชมกันนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวไปดูต้นตรงนี้ พาดูกันนะคะ ต้นตรงนี้ อันนี้เปรี้ยวไหมเนาะอยากกินอะไรเปรี้ยวๆ โอ้ยอันนี้ลูกใหญ่มาก ทุกคน ปาดดิโถปาดลูกใหญ่มาก เยอะมาก ลูกใหญ่มาก อันนี้เขาเรียกว่าเขียวเสวยพันยักษ์ค่ะ โอ้ย ลูกใหญ่ ใหญ่มาก สุดยอดเลยอ่ะ อันนี้มันเปรี้ยวหรือไม่เปรี้ยวไม่รู้อ่ะ อยากกินลูกเปรี้ยวแต่ดูไปมันไม่น่าจะเปรี้ยวมั้งเนี่ยลูกเนี้ยอืมโอเคค่ะ ตรงนั้นก็มีนะคะ มีต้นหม่อนด้วย เดี๋ยวพามาดู มีลูกหม่อนกำลังสุกเลยค่ะ ลูกหม่อนกำลังสุกเลยเอาไปปั่นน้ำโอ้ยเนี่ย เอาไปปั่นน้ำลูกหม่อน ตรงนี้ก็ต้นหันมาฝั่งนี้ก็ต้นมะม่วง สุดยอด ลูกใหญ่มาก มีลูกหม่อนด้วยไอมีใบมะขาม โอ้ย ลูกหม่อนค่ะเยอะมาก อันนี้ไม่รู้ไหนลูกไหนเปรี้ยว ลูกนั้นไม่ต้นนั้นไม่รู้เปรี้ยวหรือเปล่า นี่นะคะโอ้ยไม่รู้ต้นไหนเปรี้ยวอ่ะ ต้นอันนี้น่าจะหวาน อันนี้น่าจะหวาน ลูกนี้น่าจะหวานไหมคะ ไม่แน่ใจอ่ะ น่าจะหวาน <laughs> เราไม่ เราไม่ได้ต้องการลูกหวาน เราต้องการลูกเปรี้ยว เดี๋ยวก่อนนะคะ แล้วค่ะ เก็บแค่ลูกเดียวค่ะ ไม่ได้เก็บเยอะ อยากจะบอกว่าลูกใหญ่มาก เดี๋ยวจะละลายน้ำพริกปลาอ่าพริกผงน้ำปลาชูรสแล้วก็น้ำตาลนะคะ น้ำลายไหลเลยอ่ะเจ๊